โปรแกรมจิตเรียกเงินขณะตื่นและเริ่มเช้าวันใหม่ พูดทุกเช้า เก้าสิบ วันต่อเนื่อง เปลี่ยนความคิดด้านการเงินใหม่ที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันใส่เงินเข้าไปในกองทุนอิสรภาพทางการเงินของฉันทุกวัน เงินทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้นมากขึ้น ฉันมีรายได้งอกเงยเพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันทำเงินเพราะฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่ว่าต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน เป็นตัวบริหารและลงทุนให้กับเงินของฉัน และสร้างกระแสรายได้งอกเงยให้กับฉัน ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นผู้ลิขิตระดับทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันเล่นเกมเงินเพื่อชนะ ความตั้งใจของฉันคือ สร้างความมั่งคั่งและความเหลือเฟือ ฉันชื่นชมและให้คนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินช่วยเพิ่มความสนุกสนานให้กับชีวิต ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันสมควรที่จะรวย เพราะฉันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณของเงินที่มีอยู่ตอนนี้ โอกาสที่ให้ผลตอบแทนเงินงาม มักลอยเข้ามาหาฉัน ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน และให้เงินเจริญงอกงามมีสูงขึ้นวันต่อวัน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันควบคุมเศรษฐกิจของตัวฉันเอง ทุกอย่างเริ่มที่ตัวฉัน สำหรับฉัน การลงทุนคือการงอกเงย ฉันลงทุนให้กับตัวเองก่อนเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะทำมันให้จบ เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ฉันก็เติบโต ฉันคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันจะทำให้เสร็จทีละอย่าง ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีทางเลือก ฉันกำลังเติบโต ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว สมควรแล้วที่ฉันจะมั่งคั่งร่ำรวย ตอนนี้ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันหาเงิน ออมเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันกำลังเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลทุกๆวัน ตอนนี้เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้งอกงามเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ทุกๆวันเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ทุกๆวันฉันมีแต่ความโชคดี ทุกๆวันผู้คนนำเงินมาให้ฉันอย่างง่ายดาย ทุกๆวันสินค้าและบริการของฉันขายดี ฉันคือคนขายดี เงินมาหาฉันอย่างสบายๆ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินพยายามดึงดูดมาหาฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันมีรายได้งอกเงยเพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นผู้ลิขิตระดับความสำเร็จทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันเล่นเกมเงินเพื่อชนะ ความตั้งใจของฉันคือ สร้างความมั่งคั่งและความเหลือเฟือ ฉันชื่นชมและให้คนรวย และคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินช่วยเพิ่มความสนุกสนานให้กับชีวิต ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันสมควรที่จะรวย เพราะฉันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณของเงินที่มีอยู่ตอนนี้ โอกาสที่ให้ผลตอบแทนงามๆ มักลอยเข้ามาหาฉัน ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน และให้เงินเจริญงอกงามมีสูงขึ้นวันต่อวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันคู่ควรกับจำนวนเงินมหาศาล เงินจำนวนมหาศาลเดินทางมาหาฉันอย่างง่ายดายแล้วในตอนนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันใส่เงินเข้าไปในกองทุนอิสรภาพทางการเงินของฉันทุกวัน เงินทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้นมากขึ้น ฉันมีรายได้งอกเงยเพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันทำเงินเพราะฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่ว่าต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน เป็นตัวบริหารและลงทุนให้กับเงินของฉัน และสร้างกระแสรายได้งอกเงยให้กับฉัน ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นผู้ลิขิตระดับทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันเล่นเกมเงินเพื่อชนะ ความตั้งใจของฉันคือ สร้างความมั่งคั่งและความเหลือเฟือ ฉันชื่นชมและให้คนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินช่วยเพิ่มความสนุกสนานให้กับชีวิต ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันสมควรที่จะรวย เพราะฉันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณของเงินที่มีอยู่ตอนนี้ โอกาสที่ให้ผลตอบแทนเงินงาม มักลอยเข้ามาหาฉัน ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน และให้เงินเจริญงอกงามมีสูงขึ้นวันต่อวัน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันควบคุมเศรษฐกิจของตัวฉันเอง ทุกอย่างเริ่มที่ตัวฉัน สำหรับฉัน การลงทุนคือการงอกเงย ฉันลงทุนให้กับตัวเองก่อนเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะทำมันให้จบ เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ฉันก็เติบโต ฉันคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันจะทำให้เสร็จทีละอย่าง ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีทางเลือก ฉันกำลังเติบโต ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว สมควรแล้วที่ฉันจะมั่งคั่งร่ำรวย ตอนนี้ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันหาเงิน ออมเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันกำลังเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลทุกๆวัน ตอนนี้เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้งอกงามเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ทุกๆวันเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ทุกๆวันฉันมีแต่ความโชคดี ทุกๆวันผู้คนนำเงินมาให้ฉันอย่างง่ายดาย ทุกๆวันสินค้าและบริการของฉันขายดี ฉันคือคนขายดี เงินมาหาฉันอย่างสบายๆ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินพยายามดึงดูดมาหาฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันมีรายได้งอกเงยเพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นผู้ลิขิตระดับความสำเร็จทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันเล่นเกมเงินเพื่อชนะ ความตั้งใจของฉันคือ สร้างความมั่งคั่งและความเหลือเฟือ ฉันชื่นชมและให้คนรวย และคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินช่วยเพิ่มความสนุกสนานให้กับชีวิต ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันสมควรที่จะรวย เพราะฉันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณของเงินที่มีอยู่ตอนนี้ โอกาสที่ให้ผลตอบแทนงามๆ มักลอยเข้ามาหาฉัน ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน และให้เงินเจริญงอกงามมีสูงขึ้นวันต่อวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันคู่ควรกับจำนวนเงินมหาศาล เงินจำนวนมหาศาลเดินทางมาหาฉันอย่างง่ายดายแล้วในตอนนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันใส่เงินเข้าไปในกองทุนอิสรภาพทางการเงินของฉันทุกวัน เงินทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้นมากขึ้น ฉันมีรายได้งอกเงยเพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันทำเงินเพราะฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่ว่าต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน เป็นตัวบริหารและลงทุนให้กับเงินของฉัน และสร้างกระแสรายได้งอกเงยให้กับฉัน ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นผู้ลิขิตระดับทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันเล่นเกมเงินเพื่อชนะ ความตั้งใจของฉันคือ สร้างความมั่งคั่งและความเหลือเฟือ ฉันชื่นชมและให้คนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินช่วยเพิ่มความสนุกสนานให้กับชีวิต ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันสมควรที่จะรวย เพราะฉันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณของเงินที่มีอยู่ตอนนี้ โอกาสที่ให้ผลตอบแทนเงินงาม มักลอยเข้ามาหาฉัน ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน และให้เงินเจริญงอกงามมีสูงขึ้นวันต่อวัน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันควบคุมเศรษฐกิจของตัวฉันเอง ทุกอย่างเริ่มที่ตัวฉัน สำหรับฉัน การลงทุนคือการงอกเงย ฉันลงทุนให้กับตัวเองก่อนเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะทำมันให้จบ เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ฉันก็เติบโต ฉันคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันจะทำให้เสร็จทีละอย่าง ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีทางเลือก ฉันกำลังเติบโต ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว สมควรแล้วที่ฉันจะมั่งคั่งร่ำรวย ตอนนี้ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันหาเงิน ออมเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันกำลังเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลทุกๆวัน ตอนนี้เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้งอกงามเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ทุกๆวันเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ทุกๆวันฉันมีแต่ความโชคดี ทุกๆวันผู้คนนำเงินมาให้ฉันอย่างง่ายดาย ทุกๆวันสินค้าและบริการของฉันขายดี ฉันคือคนขายดี เงินมาหาฉันอย่างสบายๆ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินพยายามดึงดูดมาหาฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันมีรายได้งอกเงยเพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นผู้ลิขิตระดับความสำเร็จทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันเล่นเกมเงินเพื่อชนะ ความตั้งใจของฉันคือ สร้างความมั่งคั่งและความเหลือเฟือ ฉันชื่นชมและให้คนรวย และคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินช่วยเพิ่มความสนุกสนานให้กับชีวิต ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันสมควรที่จะรวย เพราะฉันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณของเงินที่มีอยู่ตอนนี้ โอกาสที่ให้ผลตอบแทนงามๆ มักลอยเข้ามาหาฉัน ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน และให้เงินเจริญงอกงามมีสูงขึ้นวันต่อวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันคู่ควรกับจำนวนเงินมหาศาล เงินจำนวนมหาศาลเดินทางมาหาฉันอย่างง่ายดายแล้วในตอนนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ